อนุทินชี้เกมการเมืองล้มรัฐบาลทุกวันนี้ไม่เป็นผลดีกับประเทศกระทบเศรษฐกิจโดยตรงนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยถึงสถานการณ์บ้านเมืองณขณะนี้ว่าการมีข่าวแต่การเมืองล้มล้างรัฐบาลทุกวันไม่เป็นผลดีกับประเทศเลยเพราะจะทำให้ประชาชนและนักลงทุนรู้สึกไม่มั่นคงส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจและบรรยากาศการลงทุนอย่างไรก็ตามตอนนี้สถานการณ์โควิดของเราดีขึ้นเป็นลำดับแล้วควรแก่เวลาที่จะเป็นขาขึ้นของประเทศอยากให้ช่วยกันรักษาบรรยากาศใส่ใจเสถียรภาพชีวิตของประชาชนด้วยโดยนายอนุทินได้มีการกล่าวว่าวันนี้ควรโฟกัสกับปัจจุบันปัญหาวันนี้ไม่ใช่การเลือกตั้งแต่คือการทำให้แน่ใจว่าคนไทยจะได้งานทำฟื้นฟูกิจการกันหลังเปิดประเทศเต็มที่การท่องเที่ยวฟื้นตัวเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับธุรกิจสุขภาพเด็กๆจะได้ไปโรงเรียนการขนส่งคมนาคมมีประสิทธิภาพสามารถที่จะกระจายรายได้และความเจริญไปทั่วประเทศได้